สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกายภาพบำบัดง่ายๆอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาติดเทปนะคะ Kinesio Tape นะคะให้กับ นักกีฬานะคะที่จะไปทำการซ้อมฟุตบอลนะคะ ซึ่ง คนไข้รายนี้นะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของเวลาวิ่งนะคะ เวลาเตะบอลก็คือเข่า จะพับเข้าด้านในนะคะ ก็คือมีภาวะของอ่า เอ็นขอบในนะคะของของเข่านะคะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเยอะในข้างซ้ายนะคะ มีอาการเข่าบิดแบบนี้ข้างขวาเป็นมาแล้วรอบหนึ่งแล้วข้างซ้ายเป็นมาแล้วประมาณ สองสาม รอบนะคะ อันนี้เราก็จะมาทำการติดนะคะ ซึ่งเราวัดแล้วนะคะสำหรับคนไข้รายนี้เราดูแล้วว่า ขานะคะมีขนาดกว้างใหญ่พอสมควรเราก็จะใช้ ตัวเทปนะคะ ก็คือใช้ตัวแผ่นหนึ่งไปเลยนะคะ แล้วก็วัดแล้วได้สี่ช่อง ซึ่งด้านหลังของกระดาษเห็นไหมคะ กระดาษขาวๆเนี่ย มันจะมีช่องตารางอยู่นะคะ มีช่องตารางอยู่ ซึ่งเราก็จะตัดแบบเนี้ยนะคะสองชิ้นนะคะสองชิ้น นะคะ อันนี้ฟ้าก็ทำการวัดนะคะ พอตัดได้แล้วก็ทำการวัด วัดตัว ลูกสะบ้านะคะ ก็คือตัวแพทาล่า ถ้า นักฟุตบอลจะเอาไปทำเองนะคะ ก็คือวัดตัวลูกสะบ้าตัวเองก่อนกะก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการพยุงนะคะ แล้วก็ พยุงตัวสะบ้าด้วย แล้วก็พยุงตัวเอ็นด้านข้างด้วยนะคะ ซึ่งสองข้างก็จะติดไม่เท่ากันนะคะ จะติดไม่เท่ากัน เราจะติดออกแรงทางด้าน ในนะคะ ที่เข่ามันล้มไปนะคะ จะออกแรงมาก มากกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งด้านนอกเราจะออกแรงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะดูได้ยังไงว่าออกแรง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ตัวผ้าเทปเนี่ยนะคะ เคเทปเนี่ยมันสามารถยืดได้นะคะ สามารถยืดได้แล้วคือเราก็จะยืดออกไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะกะดูนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ฟ้าก็คือติดมาบ่อยพอสมควรแล้วนะคะ เอาจริงๆเทปนี้จริงๆต้องต้องต้องดึงให้ท่านผู้ชมดู แต่ว่าอันนี้ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะลืมนะคะ วิธีการวัดก็คือเราจะดึงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ แล้วก็ลงมาที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ ลงมาที่ ห้าสิบ แล้วก็ลงมาที่ ยี่สิบห้า โดย เราจะล็อกตรงบริเวณเอ็น แล้วก็ตรงลูกสะบ้า ก็คือเราไม่ได้ติดลูกสะบ้านะคะ เดี๋ยว จะจำกัดการเคลื่อนไหวของเข่านะคะ ซึ่งเทปนะคะก็จะตัด ตกแต่งตรงมุมขอบนะคะ เพื่อไม่ให้มีเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าถ้ามีเหลี่ยมเมื่อไหร่แล้วนะคะ ก็คือ เทปเรานะคะ มันมักจะ หลุดตรงเหลี่ยมก่อน แล้วมันก็จะทำให้หลุดลุ่ยไปทั้ง ทั้งตัวผ้าเลยนะคะ ฝั่งนี้ฟ้าจะดึงยืดเห็นไหมคะ ดึงยืด ดึงยืดกว่าฝั่งนั้นก็คือจะออกแรงมากกว่าฝั่งนั้น เพราะว่า เราจะประคองฝั่งนี้นะคะ ดึงประคองฝั่งนี้ คือจำกัดการเคลื่อนไหวของฝั่งนี้เพื่อให้ การล้มนะคะ การล้ม การที่เขาทรุดเข้าด้านในเนี่ยน้อยลงนะคะ อันนี้ติดตัวพลาสติกนะคะ ก็ตัดออกมาแล้วก็ตกแต่งขอบมุมให้ สวยนะคะ แล้วก็เวลาเราติดเสร็จนะคะ เราก็จะใช้ตัว กระดาษ กระดาษที่เรา แกะออกแล้วนะคะ ถูนะคะ ถูเพื่อให้เกิดความร้อน นะคะ ถูเพื่อให้เกิดความร้อน เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างเนื้อเยื่อกับผ้านะคะ ก็จะทำให้เทปติดง่ายขึ้น อันนี้เราก็จะ ล็อกตรง ลูกสะบ้าอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ล็อกตรงเข่าด้วยนะคะ อันนี้ฟ้าก็กำลังวัดนะคะ ของคนไข้รายนี้ก็ใช้ประมาณเจ็ดช่องนะคะ ประมาณเจ็ดช่อง ประมาณเจ็ดช่องนะคะ ตัดขอบมุมนะคะ ตัดขอบมุมให้สวยงาม แล้วก็อันนี้ก็ กำลังจะ ติดเทปแล้วนะคะ ก็สำหรับนักกีฬานะคะที่มีปัญหา คือเข่าล้มไปด้านใน แล้วก็มีคืออยากจะล็อกกล้ามเนื้อล็อกเข่านะคะ ในการที่จะไป เตะฟุตบอลนะคะ ก็สามารถทำตามได้นะคะ หรือว่า ถ้าไม่มั่นใจก็ไปพบนักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้เลยนะคะ อันนี้ฟ้าก็สาธิตให้ดูหนึ่งข้างนะคะ ส่วนอีกหนึ่งข้างก็เป็นลักษณะเดียวกันนะคะ แล้วก็ พอทำเสร็จนะคะ เราก็จะให้คนไข้นะคะ ลองเดินดูนะคะ ว่ามันจำกัดการเคลื่อนไหวของเขามากไหม แล้วก็กระชับ มาก กระชับขึ้นไหมนะคะ อันนี้เราให้คนไข้เดินดูนะคะ ก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ